แนวรับแนวต้านคืออะไร แล้วทำไมราคามักจะชอบเด้งกลับที่เดิม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Elitefuns กับรายการ Technical Based on Earth วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเนื้อหาพื้นฐาน 101 ในการเทรด เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาเริ่มต้นเทรดเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องนี้เลย นั่นก็คือแนวรับแนวต้าน แต่ผมก็เชื่อครับว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะคงสงสัยบางอย่างว่าทำไมเนี่ยราคาเนี่ย ขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วเนี่ยมักจะวกลงมาที่แนวรับ หรือราคาลงไปสัมผัสแนวรับ แล้วจะเด้งขึ้นไปที่แนวต้าน ซึ่งเราก็ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครบอก และสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันมีข้อมูลเนี่ยในการเจาะลึก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมารู้และเข้าใจมันเรามาดูก่อนว่าแนวรับแนวต้านคืออะไร แนวต้านเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเรามักจะเรียกว่า resistance หรือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ใน Trading View เนี่ยแล้วเราต้องการที่จะตีเนี่ยเราเนี่ยเข้าไปที่ line แล้วก็ไปที่ horizontal line นะครับ โดยแนวต้านเนี่ยมันอธิบายว่า มันคือแนวเนี่ยที่ราคาเนี่ยขึ้นไป แล้วเสร็จแล้วเนี่ยราคาไม่ผ่านแนวนั้น และมีการตบลงมา อันเนี้ยเราจะเรียกว่าแนวต้านหรือ resistance แนวรับครับก็คือแนวที่มีการลงมา สมมติเราเห็นกราฟใช่ไหมมันลงมาปุ๊บปุ๊บพอจังหวะที่มันลงมาเนี่ยแล้วอยู่ดีเนี่ยราคาไม่หลุดบางโซน แล้วก็เด้งขึ้นกลับไปเลยเนี่ยอันเนี้ยเราจะเรียกว่าแนวรับ ซึ่งแนวต้านกับแนวรับเนี่ยมันอธิบายเชิงจิตวิทยาได้ว่า มันคือจุดที่ตลาดเปลี่ยนใจครับ ถ้ามันลงมาแล้วแล้วมันเด้งตรงไหน มันก็มีโอกาสที่จะเด้งอีก มันขึ้นไป แล้วลงมาตรงไหน ถ้าเด้งขึ้นมาอีกที มันก็มีโอกาสที่จะลงอีกนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราพูดว่าเคยเทรดแล้วเจ็บ หรือเคยเทรดแล้วรอด มันเลยกลายเป็นจุดที่คนจำและพอราคากลับมาใกล้คนที่ตัดสินใจครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นการ take action บางอย่าง หรือเรียกง่ายๆก็คือพฤติกรรมตลาดที่ซ่อนอยู่ในกราฟนั่นเอง ประโยชน์จากมันนะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยใช้ง่ายมาก นั่นก็คือถ้าเกิดเราเริ่มเห็นจังหวะที่มีการเคลื่อนที่เนี่ยใกล้บริเวณโซนแนวต้านเนี่ยเราสามารถมองหาจังหวะในการเปิด short แล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยลงมาใกล้แนวรับเนี่ยเราสามารถหาจังหวะในการเปิด long แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเปิด short กับการเปิด long เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยเข้าแล้วมันจะถูกทาง 100% นะมันจะมีบางครั้งแหละที่ตลาดเนี่ย จะทะลุแนวรับในจังหวะที่เราเข้าหรือตลาดเนี่ยจะหลุด แนวต้านนะครับ ในจังหวะที่เราเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเรียนรู้เรื่องการฝึก Money Management หรืออาจจะใช้ร่วมกับพฤติกรรมแท่งเทียนเนี่ยเพื่อสอดคล้องกับสอดรับพฤติกรรมทำให้เราสามารถเทรดได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เส้นที่เป็น horizontal line ตีในแนวนอนนะครับไม่ใช่เส้นแค่บนกราฟนะครับแต่มันคือจุดที่ตลาดเนี่ยเคยลังเลเคยกลับตัวและเคยมีเรื่องที่จะเกิดขึ้นและประวัติศาสตร์ จะเป็นตัวสะท้อนทำให้เราเทรดณปัจจุบันได้ดีนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง Elite Fund แล้วพบกันกับ Technical Based on Earth นะครับสวัสดีครับ